โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการมาใช้66หินท่าสุดยอดเนี่ยในการสุ่มหา Tsukiko ทุกคนก็ตัวละครนี้เนี่ยคือสายตัดและฆ่าทุกคนตัวละครนี้คงไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอมั้ง ก็แบบไม่น่ามีอะไรว่าวิวเท่าไหร่แฮะน่าจะปลอดภัยนะทุกคนนี่บอกจะปิดเนี่ยอีก1ชั่วโมง56นาทีนะผมต้องทำการรีบสุ่มละส่วนตัวละครไลล่าเนี่ยคือผมแบบจะสุดเลยฮะทุกคนแบบว่าสุดจริงๆนะผมบอกเลยมาทำการไปสุ่มเลยดีกว่าทุกคนมานี่ก็คือว่าตัวเหลือผมก็จะทำการมาจัดตัวละครนี้ด้วยแล้วกันแล้วก็มาเดินทุกคนก่อนที่คนรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องJetZeroOMGทุกคนโอเคปะดูนะฮะมาเลยมา พร้อมสุ่มมันก็รีวิวได้ไง วันนี้เป็นวันที่ 23 พฤศจิกายนนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงวันไหนนะก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะทุกคนมาไปเลยทุกคนมา10ใบแรก มา10ครั้งแรกต้องมาแล้วล่ะ สีอะไรเอ่ยสีม่วงมาก่อนทุกคนเรียบร้อยฮะ เกลือแต่ว่าไม่เกลือที่น่ารักมากฮะทุกคน20ใบทุกคนมา เฮ้ยสีอะไรเอ่ยสีม่วงมา คูเลยมาทุกคนต่อให้การันตีเนี่ยขอแค่ไม่หลุด rate ก็พอนะ ขอแค่ไม่หลุด rate มาก็พอผมรับได้หมดสีอะไรเอ่ยสีม่วงมาทุกคน ผมบอกเลยนะรอบนี้เนี่ยคือไม่หลุด rate มาชัวร์ 100% ในเมื่อมันยังไม่ออกมาใน3รอบเนี่ยคือมีโอกาสได้สูงฮะ มาฮะใบที่40แล้วสีได้สีทองมาเฮ้ย เรียบร้อยทุกคน โอเคมันต้องอย่างนี้แล้วเราก็เหลือ26อันนะทุกคนแล้วก็ประหยัดได้นะส่วนตัวละครน็อกเนี่ยคือป้องกันรับ damage นะคนผมต้องมีแน่นอนนะเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นสายแบบว่าสายแท้งอะทุกคนประมาณนะก่อนจะปิดมาในอีก7วันทุกคนเหลือเฟือทุกคนงั้นก็เดี๋ยวค่อยสุ่มข้างหน้าแล้วกันนะมาแล้วทุกคนมาทัสึคิโคเนี่ยผมขออนุญาตเอามาแทนแบบ เป็นรีแล้วกันนะทัสึคิโคอ่ะฮะ นี่เลย ขอดูหน่อยซิว่าเป็นไงบ้างเอ่ยอ่ะฮะมีความสัมพันธ์เปิดใช้งานได้นะทุกคนอ่ะเปิดใช้งานเลยแล้วกันประมาณนี้ทุกคนค่าพลังคือ 90,000 นะผมสุดยอดนะทุกคนเกมนี้คือแบบว่า จะเปลี่ยนตัวละครอื่นเนี่ยก็สามารถยัดเลเวลของตัวละครที่เราจะเปลี่ยนได้เลยฮะถือว่าสะดวกสบายดีนะ หวังว่า YouTube จะไม่เล่นผมใช่ไหมเนี่ย คือมันก็แบบไม่น่าว่าผิวอะไรขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าเป็นรูปมิลาเนี่ยก็ว่าไปอย่างนะคนผมต้องเซ็นเซอร์ไว้นะทุกคนตัวละครนี้เนี่ยคือแบบเห็นชัดเจนนะทุกคนดูทรงแล้วคลิปคงติดเหลืองแน่นอนเลยโอเคมาทุกคนทำการไปรีวิวดีกว่าเนาะ skill เนี่ยผมขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันนะเพราะว่ามันเยอะนะทุกคน เอาจริงอ่ะคือมันเยอะมากเลยนะผมบอกตรงและอย่างคือผมอ่านไปแล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจด้วยสินะมาผมขออนุญาตมาสุ่มตั๋วฟรีก่อนแล้วกัน มาตั๋วฟรีรายวันมาเถอะสแกนนิ้วมือสีม่วงด้วย โอเคฮะได้ cash มานะเปลี่ยนเป็นเศษแทน แล้วจะมีอุปกรณ์ของด้วยนะทุกคนนี่ไงทุกคนอุปกรณ์ของทัสึคิโคเนี่ยคืออันนี้เลยนะคือเป็นเคียวนะทุกคนแต่ว่าเหลือเวลาเพียงแค่1ชั่วโมงนะแล้วคือผมมีอันนี้ไม่พอนะทุกคนว่าผมได้ทำการนำโลหะที่มีชีวิตเนี่ยไปสุ่มให้อาวุธของไลล่าหมดละก็เลยไม่มีตั๋วใช้ในการสุ่มหาเคียวของทัสึคิโคนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าก็มา return มามั้งมีโอกาสอยู่มั้งไม่แน่ใจทุกคนงั้นเราก็ไปสู้ที่ arena ดีกว่ามาเสือสู้ก็สู้เหมือนเดิมฮะทุกคน ผมจะเปลี่ยนเอาตัวละคร แอร์พีมาแทนก่อนละกันฮะแล้วนี้ก็ตัวฮิวเหรอ เลเวนแทนละกันไลล่าจางนี่ก็ขอตัวละครที่ชื่อว่าลูก้ามาแทนละกันนะ ค่าเราลดลงพรวดพลาดเลยแฮะโอเคมาค่าเราคือ500,000คนตอนนี้นะงั้นก็ต้องคนนี้แล้วกันนะ แกมาเลียทุกคนมาเลยแกมาเลีย ผมเปิดก่อนทุกคนมา การโจมตีของเงามืด ไอ้ย่าโลแตกทุกคนแล้วก็ยิงใหม่แล้วไอ้ลาดนายแล้วเหรอ เจอบ่อยมากนะคน ก็ตัวละครนี้มันเก่งอะเนาะทำไงได้ฮะ
地獄で己が非力さを悔やむがいい。
อันนี้ต้องข้ามนะทุกคนต้องข้ามด่วนเลยงั้นแบบขี้เกียจมาเซ็นเซอร์แล้วทุกคน คือแบบมันแบบคือลือมากนะเอาจริงอะ มาห้องปฏิบัติการไร้หน้าที่
実験の時間だ。
ไปแฮมบัฟโลนะทุกคนมาตีหนึ่งทีนะ ตามล่าของนาทาเลียไป ตาย แล้วก็มาทุกคน
中で称賛しなさい。
โอ้มก็เท่นะทุกคนเจดีมาเท่ดี ตีหนึ่งทีฮะเจ็ดลูก้าตายนะทุกคนแต่ล่าขอนโทน ตี เลวาเทของสวนคือไป เสียโซ่ท้อนไปฮะใส่ดีหน้า เรียบร้อยฮะ ไม่รอดนะเอาล่ะเรามาดูทีมเต็มดีกว่าแล้วผมว่าจะเป็นไงบ้างนะ <laughs> ทีมเต็มจะเป็นไงบ้างเอ่ยดูสิหัวค่าแรงรวมคือ590,000ฮะทุกคนตอนนี้นะสู้เอา300,000ดีมาเลยอากาชิ
私
ดาวรีพระเจ้าลงมา
くれるのは輝く星々のみ。
นี่ไงเปิดด้วยไลล่าก่อนเลยนะทุกคนโอ้โหหาหมดทีมเลยเหรอ โอ้ตายแน่ไม่ต้องมาใช้ตีแล้วเนี่ย นี่คือเสียงโซ่ทุกคนไป โซ่รัดแน่นเลย ซูเปอร์โนวา
燃やしてしまいましょう。
นี่แน่ระเบิดนะทุกคนเรียบร้อยทุกคน ทีมเต็มม้าคือแบบไลล่าเก็บหมดเรียบนะเพราะว่าไลล่าเนี่ยคือแบบโหสุดในทีมผมละเฮ้ยยังไงคนข้ามละ500,000เจอทีโอเคมา
彼らに思い知らせてやるわ。
ไปเลยฮะดาวรีพระเจ้าลงมา
叶えてくれるのは輝く星々のみ。
ป้าหนึ่งทีทุกคนโอเคแรงอยู่นะมีโล่นะฮะผมอ่ะขอตีมานะคนแล้วก็โซแก้วไปโซแก้วไปหน่อยฮะลาเฟนลีนะซูเปอร์โนวาไปจากซื้อยู ซูเปอร์โนวา ต้ม เป็นไงล่ะ แล้วก็การทิ้งระเบิดในพื้นที่ ต้ม ดูเวลาโจมตีไปนะคน แล้วก็ตามเวลาของนาฮาเรียผมสวนคือไป พูดเขาใช้อะไรอ่ะ วิถาวันว่า ไม่เคยเห็นเลยนะน่ะ ข้ากดนะจะดีหน้าทุกคนฮิวหน่อย ใช้อะไรมาไม่รู้แหละแต่ว่าฮิวก่อนมา การโจมตีแบบเงามืด
名もなき暗殺術。
นี่แน่ตายทุกคนนี้นะฝั่งเขาตายนะเรารีพระเจ้าลงมาอีกรอบนึงฮะ ปังโอเคฮะแรงสุดแล้วในทีมอ่ะตายแล้วฮะทุกคน แล้วเรารีพระเจ้าลงมาขอสวนขึ้นมานะ
輝く星々のみ。
มาเลยอ่ะฮะติดโล่เหมือนฮะทุกคนติดสะสมด้วย
衆生の煩悩は
โซ่แก้วไปล็อก
慈悲の心でこそ上。
แล้วก็เลวาเทนฝันฮะทุกคน
ただの石なら燃やしてしまいましょう。
เบิร์ดว่าต่อ หินระเบิดในพื้นที่ โพม ข้ากดแล้วนะฮิวฮะทุกคน โจมตีเป็นเงามืด ซาซุงเทเลเจน
完了ね。
เรียบร้อยโอเคฮะก็ถือว่าดีอยู่นะได้เจอคนเก่งๆนาที
自分の実力を上げることはもちろん必要だ。
ผมเจอคนเข้ามา 200,000บ้าง 300,000บ้างคือมันไม่ค่อยสูสีเท่าไหร่ไงโอเคทุกคนเป็นไงบ้างฮะที่ชอบเรียนกดไลค์ด้วยฮะทุกคนผมก็มารีวิวประมาณนี้ด้วยกันฮะ skill ถือว่าสวยดีนะรายละเอียด skill อะไรนี้เนี่ยผมต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะทุกคนงั้นก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผมซีโอเกนฮะโคตรน่ารักเลยฮะทุกคน